สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KNChannel วันนี้นะคะเรากลับมากับการ REACTION อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา REACTION วง BABYMONSTER กัน ซึ่งวิดีโอล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมาจาก YG นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการเต้นของน้องๆเนาะ ซึ่งเหมือนมันจะอยู่ในตัว teaser ที่แบบปล่อยออกมาตอนเบมอนกำลังจะแบบ ออกสู่สายตาประชาชนนะคะ ก็ยังไม่ได้ดูวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ เราก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะคะ Jenny from the Block โอ้เท่มากโอ้ โห อาฮยอนแรงมาก โอ้ โรล่าเหรอนี่ เธอโรล่าเท่มาก ลูกสาวฉัน อุ๊ย อุ๊ยพี่เห็นสีหน้าน้องปะอุ๊ยอาสาเท่มาก อุ๊ยน้องแคนนี่อุ๊ยเธอลายเต้นดีมากอะ ดูความเล่นหน้าเล่นตาของเขาสิ อุ้ยพี่อาสาอู้ โหอาฮยอนสวยมาก โอ้ลูกะ ลูกะคือเท่มากอะ โอ้โห ดูสายตาเขา อุ้ยสวยมาก โอ้จบแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะกับตัววิดีโอนี้นะคะ ก็คือเราอยากจะบอกว่าเด็กๆอ่ะคือเท่มาก คือปกติเราจะเห็นน้องๆแบบว่า feel สดใสน่ารักซึ่งเรายังไม่เห็นโหมดนี้เลย ซึ่งแบบมัน swag มันเท่มากช็อตเปิดมาของลูกะคือลูกะทำดีมาก คือแบบดึงดูดดึงสายตาสวยมาก แล้วคือแบบทุกคนท่อนที่แบบน้องอาฮยอนเปิดขึ้นมาคือแบบ มันลื่นไหลมัน smooth มันดูดี น้องโรล่าน้องโรล่าคือว้าวมาก น้องโรล่าหรอ คือปกติเราจะเห็นแบบน้องแบบ feel นุ่มนิ่มแบบ feel น่ารักน่ารัก feel ตะมุตะมีใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบโหสายตรงสายตาแล้วคือน้องทำให้เห็นแล้วว่าแบบพัฒนาขึ้นไปเยอะมากๆคือจากการเต้นของเขาคือเขาดูแบบมีพัฒนาขึ้นเยอะมากอาสาก็คือเท่มากคือแบบเท่เลยเท่เท่เท่ ชอบเราชอบมากแบบท่อนน้องแพรทุกคนคือเขาน่ารักอะแต่มันก็มีความเท่นะแต่แบบหน้าตาหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาทำแล้วมันดูแบบมันดูน่ารักแล้วมันดูเหมาะที่จะส่งเป็นท่อนนั้นให้เขาขึ้นมาอย่างเงี้ย ต่อมาน้องฮารัมนะคะคือน้องฮารัมคือแบบตัวสูงแล้วก็เขาจัดการร่างกายตัวเองดีมากเลยอะคือดูเท่ดู swag เลยดูสวยแบบ สวยมีออร่าเลยอะส่วนแคนนี่คือแบบแม่เจ้าเด็กอายุ13ขวบแต่ลายเต้นจึ้งมากคือประทับใจมากคือแบบเรารู้สึกว่า น้องเก่งนะแล้วเขา จัดการร่างกายหรือแบบ art movement ร่างกายให้มันน่าสนใจหรือดึงดูดได้อะแล้วการขยับท่าทางของเขาคือมันดูดีมากรวมถึงแบบน้องแบบเป็นคนที่ไม่ได้เต้นแค่ร่างกายแต่แบบสีหน้า inner อะไรเขาไปหมดเลยแล้วแบบการเล่นหูเล่นตาคือที่สุดชอบมากทุกคนขอดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมอะ เนี่ยลูกะเท่มาก เนี่ยแก ย้อนท่อนเนี่ยคือดีมากแบบพริ้วไหวมาก การเล่นหูเล่นหน้าแลสิ ทุกคนดูโอ้ยเนี่ยท่อนเนี่ยคือน้องแพรเลยน่ารักมาก เนี่ยโอ้ลูกสาวฉันแปลงร่างแล้ว เท่มาก อุ้ยหล่อเลยลูก เนี่ยท่อนนี้อาสาคือดีมาก เนี่ยท่อนเนี้ยแค่นี้คือแบบปังเลิศ อุ้ยชอบ มันเท่อะมันเท่มันสวยอะนี่ เล่นหูเล่นตาด้วย นี่อุ้ยท่อนนี้คือดีมาก เนี่ยเดี๋ยวแกดูสายตา อาฮยอนคือแบบเลิศ
Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot.
เท่มาก ดีมาก ชอบมาก คือ ได้เห็นอีกมุมของเขา ปกติเราจะเห็นแบบมุมแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมแบบยังไม่เคยเห็นความแบบสแวกออกมาขนาดเนี้ยแล้วพอมาเห็นแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเด็กๆเขาพัฒนาขึ้นไปอีกอะรู้สึกว่า คือเขาสามารถน่ารักก็ได้ แล้วเขาก็สามารถเท่คูลๆได้ ลายเต้นแต่ละคนคือแบบ มันเป็นลายเต้นที่แบบเท่อะทุกคนเป็นผู้หญิงแต่เต้นออกมาได้แบบเท่มาก ก็คือชอบมาก ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะ คืออยากมีเพื่อนคุยอะทุกคน คือมาคอมเมนต์กันได้นะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย